กว่า
ตัววางบนไหล่อ่ะ ลงมาละลงมาละเนี่ย
อันนี้ตัวใหญ่ ตะกี้ตัวน้อย กว่า กว่ากว่ากว่า
หูดีมากอ่ะ
กว่ากว่ากว่า
อะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ เนี่ยอันนี้กัว
มันกว่าบุรี <laughs>
ฮะปีนเพิ่งเก็บอะลวกฮาละเขาเก่าไปขี้มือเขาที่พูดอะ
เดี๋ยวมันมาแหมพอเนอะมันมีแหมตัวนะตัวน้อยอ่ะ
เออมันจะมีตัวน้อย
อ่ะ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  มองเจอเนอะ
ฮะดูละ
มีไหน
ขึ้นปุ๊บขึ้นไปละ
ขึ้นไปไหน
ขึ้นตรง
แสดงว่ามันไปนั่งกินอ่ะน่ะ
อันนี้ได้จะอิ่มละตัวเนี้ย
มันลงมาแล้วเหรอไข่อยู่ในเปิ้นว่าไข่มีโพรงดินเนาะ
ตัวน้อยแต่เกี้ยมันอยู่ห้านนะมันมี3ตัวก็นะ
มันเหมือนลงมานะตัวเนี้ย
อ่ะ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  ซอยถุงละ <laughs> ลุงแต่เงี้ยอ่ะ <laughs> สามอันก็ ทัว เดี๋ยวมันมาแหม วันนี้ต้องถึง30,000เด้อ คลิปนี้ต้องถึง30,000คลิปหนึ่งอ่ะน่าถึง30,000เลยนะ
เดี๋ยวเขาจะวางก็เหมือนที่ให้หนังที่โลกจระเข้มาได้อะ
<laughs> อ่ะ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 ลุงบอกว่าเป็นยังเปิดท้องไก่ <laughs>
แต่ลุงแปลงเสียงได้นะ
เออลุงแปลงเสียงได้นะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ่ะลุงอ่ะ เดี๋ยวมันผูกมันมาแหมนะมันหูละว่าเฮามา เดี๋ยวมันผูกมันมาแหมเจียหน้ากะ
อะจะตีร้องหล่อเนาะ
อ่ะอิงเอาขึ้นขาฮั่นอิง
แล้วแล้วอันนี้ตัวใหญ่
เออนี่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
อะไรวะ
ก็ ไปพุดไปพุด หลอกคนเดียวก่อนหลอกคนเดียวก่อนเดี๋ยวมันจะงง เฮ้ยอิงหลอกก่อนเฮ้ยอิงหลอกก่อน นั่นมันมาหายกิ๊บอ่ะเฮ้ย
ปีนเผือกไงวะโอ้ยฮะปีนเผือกเออใหญ่
เออว่ากัน <laughs>
มันปีนเผือก
อันนี้จะไปกินอันนี้ไปกินนี่อันนี้ไปกินชัวร์
เนี่ยมันปีนเนี่ย
นี่นี่นี่มันไปกินนี่นี่
อ๋อโอ้ยเหรอฮะ
นี่
มันปีนเผือกนะ
ตัวนี้เอาไปกิน
เฮ้ย
เอ้ยไม่อ่านตวงแล้วอุ่นใจ
ไหน ไหน
มันปีนเผือกเนี่ยตะกี้แสดงว่า
เออเดี๋ยวมาพอเนาะมันจะแคะแล้วมันจะตกดินนะ
ตัว คือตัวที่เขาปั้นแกเนาะ
โอ้นก
เดี๋ยวรอให้มันกินก่อนรอมันกินก่อน
มันกินอยู่ ถ้ากลัวมันจะกินได้แต่ละตัวเพราะ
เปิง